ความผิดมุกเองค่ะ
แต่ไม่มี passion กับงาน
What do you think?
เป็นที่หนึ่งในโลกของเรื่อง
โอเค
เอ ไอ มาแล้ว yes
สาย Data ยังเป็นที่ต้องการ
อันยอง
อันยัง
แล้วพวกก็ช่อง
ไม่มีมุกมิเย้
เย้
ทุกคนคงถามแล้วว่ามึงหายไปไหนกันคะ มึงหายไปไหน ช่วยตอบหน่อยค่ะ
หายไปหลายเดือนมาก
ใช่ค่ะ
เพราะอะไร
เพราะอะไรคือมุกยุ่งมากค่ะ ความผิดมุกเองค่ะ I'm back เย้ วันนี้ก็เลยจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆสงสัยกันมาแล้วถามเข้ามาในคอมเมนต์นั่นเองค่ะ เย้ เพื่อความภาษาไทยแตกฉานเดี๋ยวให้เจนี่อ่านนะคะ
เธอคอมเมนต์มาว่า
ว้าว
ปัจจุบัน อนาคต แนวโน้มความต้องการสายงาน Data ยังสูงอยู่ไหมครับบริษัทในประเทศที่ต้องการมีเยอะไหม
อือฮึ
ผมจบวิศวกรรมไฟฟ้า แต่ไม่มี passion กับงาน อยากย้ายมาด้านนี้ แต่ยังกังวลหลาย ๆ อย่างครับ
เขาถามใน topic อะไรนะ
จริงๆงานคลิปที่ฉันลงก็คือ introvert เป็นอุปสรรคในการเป็น data engineer
อ๋อ งั้นแปลว่าเขาก็ถามในสายงานของ
Data engineering
อ่า What do you think?
In my opinion นี่ไงมาเป็น dialogue สุดๆ
อืม เออ
ถ้าถามเราเรายังรู้สึกว่ายังไปได้ไกล ในประเทศของเราประเทศไทยเป็นที่หนึ่งในโลกของเรื่องชักช้า
โอเค ฮะ
นี่พูดตรงๆ
โอเค งั้นเรา
ดังนั้นแล้วอ่ะ Data เขามาแน่นอน จริงๆ เราทำคลิปไปนานแล้วว่า Data มันมาหลายปีแล้วแต่มันยังไม่ไปไหนเลย
จริง
มันอยู่ที่เดิมอะ เอ ไอ มายัง เอ ไอ มาแล้ว Big Data สี่จุดศูนย์ มานานแล้ว
Yes.
ตอนนี้เราเพิ่งถึง Data Big Data เราไปแล้วจริงๆหรอ ถามจริงว่าไปแล้วจริงๆหรอ
ว้า ใช่
Big Data ไม่พอ Data Lake จำได้ไหม Big Data ตามด้วย Data Lake Data Lake มาแล้ว ตอนนี้ เอ ไอ แล้ว เราอยู่ช่วงไหน
ตอนนี้ Data Mart
ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
Data Mart
หมามาก่อนใครเลย
Data
ถูกไหมติ๊กตอก คือเราอะยังช้ากว่าหลายประเทศหลายปีมากๆ
อืม
ดังนั้นอนาคตอะสาย Data มันยังไปไกลแน่นอน ถามว่า เอ ไอ จะมา replace คนได้จริงๆหรอ ขอถามอย่างหนึ่งต้นทุนอะของประเทศเรามันสูงขนาดที่เราจะสามารถใช้ เอ ไอ replace ได้จริงๆหรอ เราถามแค่นี้ก่อน
จริง
เราจะเอาประเทศไทยไปเทียบกับอะไร
อืม
ถ้าเราเทียบกับตัวเราเองอีกนานค่ะ
จริงค่ะ
Data ยังไปได้ไกลมาก
อ่ะ แล้วถ้าถามมุกอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ reference ได้ว่า Data Science ยังเป็นที่ต้องการหรือว่าสาย Data ยังเป็นที่ต้องการอยู่ไหมทุกคนคะ
Yes.
เปิดเข้าสิ่งที่เรียกว่า LinkedIn ค่ะ นี่นะคะตึ๊ดยาวมาก ตอนนี้นะคะจะอ่านให้ฟังนะคะว่ามี Data Science อะไรบ้าง
Data Scientist and Analytics
Scientist Analyst คนสามารถกดเข้าไปดูที่ LinkedIn ได้นะคะ
อ่าใช่ เราจะไม่พูดชื่อบริษัทแต่คุณดู มันเยอะมาก แต่มันไม่ได้มีแค่ Data Scientist นะ มันมี Data
อืม Analyze Data Engineering จริงๆ มันมีอีกหลายตำแหน่งมาก ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม แอล เอ็ม แอล คือ Machine Learning เอ็ม แอล Ops หรือว่า เอ็มแอล Engineering อย่างเงี้ยมันมีหลายตำแหน่งมาก
เอ็ม แอล Engineer
คำถามที่ถามว่าสาย Data จะไปอนาคตอีกไกลไหม ก็ต้องขอตอบว่าไกลมา
ไก่มา
ไม่รู้ว่าจะตอบคำถามว่าในอนาคตสาย Data เนี่ยยังเป็นที่ต้องการอยู่ไหม แต่นี่คือคำตอบจากพวกเรากับช่อง MayMixMookmix เย้ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพวกเราก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆค่ะในวันที่ว่างนะคะ
ว่าง
อาจจะแบบคลิปละหนึ่งปีละเล่นค่ะ
เพราะอะไรเราไม่ได้หวังอะไรทั้งสิ้น เราหวังแค่อยากแชร์ความรู้
จริงค่ะ
บ๊ายบาย
หากใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ
วันไหนว่างจะมาตอบ
บาย
บาย
จริงค่ะ See you.